สวัสดีค่ะ พบกับพระฟ้าพระบ้านหมอมาราคาถูกๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะ สำหรับช่องของแม่ค้านะคะ ก็เป็นช่องที่นำเสนอพระเครื่องนะคะ มีหลากหลายหลาย อี พี นะคะ พี่ๆสามารถที่จะเปิดเข้าไปดูในช่องของแม่ค้าได้เลยนะคะ ชมแล้วถูกใจอยากจะประสงค์อยากจะปิดพระนะคะ ก็มี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ช่องทางปิดพระนะคะ ไอ ดี ไลน์ พระฟ้าหนึ่งสองสามค่ะ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์จะ ศูนย์แปดสี่ สามหกสอง สองสี่เก้าศูนย์ นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อาจจะเพิ่งเปิดมารับชมนะคะ ถูกใจยังไงฝากกดติดตามกดแชร์ กดถูกใจให้กับช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ ค่ะวันนี้แม่ค้าก็มีมาทั้งหมด สามสิบเอ็ด รายการนะคะ มีหลากหลายเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆถูกใจองค์ไหนก็อย่าลืมค่ะ แจ้งปิดได้นะคะ ตามหมายเลขที่แม่ค้าบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สะดวกโอนนะคะ มีส่วนลดให้เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆ เดิมที่พระสมเด็จเหมือนเดิมนะคะหมายเลขหนึ่งนะคะเวลาแจ้งปิดพระนะคะ รบกวนแจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะ แล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขนะคะ พี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ รายการต่อมาค่ะ หมายเลขสองขอบหนาด้านหลัง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการที่สองค่ะ พระสมเด็จ สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่ๆ ต่อมารายการที่สามค่ะ หมายเลขสามนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ รายการต่อมาค่ะ รายการที่สี่ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาหมายเลขห้าค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขห้าค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ หมายเลขหกนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเปิดมารับชมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปเกี่ยวกับพระเครื่องนะคะ หรือว่าเครื่องรางต่างๆนะคะ ในช่องของเรานะคะ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เผื่อถูกใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ รายการที่หกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ช่วงนี้แม่ค้าอาจจะ <laughs> เวลาน้อยนิดนึงนะคะ งานเยอะมาก หมายเลขเจ็ดนะคะ สำหรับพระสมเด็จพี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะจ๊ะ แม่ค้าไม่มีข้อมูลให้นะคะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านค่ะ ถูกใจไหมคะ ก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่แปดค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขแปดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลัง รายการที่เก้านะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆดูให้ชอบนะคะ ดูให้ถูกใจค่ะ หมายเลขสิบนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจนะคะ ก็อย่าเพิ่งปิดไปนะจ๊ะ โดยเฉพาะพี่ๆปลายทางนะจ๊ะ ขอคนพร้อมรับนะคะ สำหรับปลายทางนะคะ แม่ค้าไม่ได้บวก อ่า ปลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นขอความเห็นใจแม่ค้านิดนึงนะคะ แม่ค้าก็ เอ่อ มีส่วนลดมีอะไรให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเทแม่ค้านักเลยนะคะ แม่ค้าก็ เอ่อ มีต้นทุนเหมือนกันนะจ๊ะพี่ๆรายการที่สิบนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับพี่ๆที่อาจจะเพิ่งเปิดมารับชมนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แม่ค้าลืมบอกไปเนาะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปค่ะ เพื่อแอดไลน์หาแม่ค้าโดยตรงได้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ขอบนะคะ ด้านหลัง รายการที่สิบเอ็ดนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อมาเลยค่ะรายการที่สิบสอง วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะพรุ่งนี้ก็พักผ่อนอีกแล้วนะคะพี่ๆหลายคนก็อาจจะได้พักผ่อนแต่หลายคนก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆกันไปนะคะพี่ๆสำหรับแม่ค้าไม่มีวันหยุดเลย นอกจากว่าอยากจะหยุดเองนะจ๊ะ ด้านบนนะคะด้านล่างด้านด้านหลังนะคะ รายการที่สิบสองนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ ต่อมารายการที่สิบสามค่ะ ขอบ ด้านหลัง นะ รายการที่สิบสามนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่สิบสี่นะคะ ดูไม่ทันสามารถย้อนดูคลิปได้นะจ๊ะแม่ค้าเอ่อ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเป็นคลิปวิดีโอนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆสามารถย้อนดูคลิปได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะดู อี พี ย้อนหลังนะจ๊ะก็กดเข้ามาในช่องของแม่ค้าได้เลยนะคะ กดเข้ามาก็จะเจอแม่ค้าหน้ากลมๆนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็ สามารถ ย้อนดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อี พี กับหมายเลขนะจ๊ะพี่ๆก่อนจะปิดนะพี่ๆต้องดู อี พี ก่อนนะคะเพราะว่าบางที พี่ๆอาจจะไปย้อนดูมาแล้ว อี พี เก่าก็ เดี๋ยวจะซ้ำกันนะคะรายการที่สิบสี่นะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมารายการที่สิบห้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะที่แบบ ทักทายหาแม่ค้าทุกๆวันนะคะแม่ค้าไม่ได้ตอบไลน์บ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าบางทีแม่ค้าก็ติดงานบ้างอะไรบ้างค่ะพี่ๆชีวิตไม่มีเวลาแบบว่า <laughs> นิ่งเลยนะคะ ยุ่งมากๆนะคะรายการที่สิบห้าค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมาค่ะรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ ขอบนะคะด้านหลัง รายการที่สิบหกนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อมารายการที่สิบเจ็ดค่ะ ขอบนะด้านหลัง รายการที่สิบเจ็ดนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมารายการที่สิบแปดจะเป็นสมเด็จโตนะคะวัดระฆังค่ะพศสองสี่ นี่นะคะสองสี่หนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ เรียมปติกอ่าไม่ใช่นะคะขออภัย มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะเนื้อเก่าสวยมากนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ สมเด็จโตวัดระฆังนะคะ ราคาที่สิบแปดนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเวลาเก็บภาพหน้าจอนะคะพี่ๆรบกวนเก็บให้ติดหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะ แม่ค้าจะได้หาได้เร็วขึ้นนะอ่ะหมายเลขที่สิบเก้านะคะ เป็นนางพญานะคะองค์นี้ นางพญาเนื้อดินเก่าๆนะคะ ขอบนะคะ เนี่ย ด้านหลัง รายการที่สิบเก้านะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่ะขออภัยนะคะอ่ะถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะโอ้แม่ค้าสับสนใหญ่โตแล้วนะคะถูกแล้วนะคะรายการที่สิบเก้านะคะสองร้อยห้าสิบต่อมารายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะอุดผงด้านบนนะคะ ทำงานเยอะก็จะเบลอนะคะ ขยันวันนี้สบายวันไหนก่อนนะคะ นี่นะคะด้านบน ด้านหลัง รายการที่ยี่สิบนะ สองร้อยห้าสิบ เช่นกันนะจ๊ะ พระเนื้อดินอุดผงแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆ เนื้อเก่าๆสวยๆนะจ๊ะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ต่อมา ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นขุนแผนจ้ะ ตรงนี้เคลือบเล็กมาด้วยนะคะ เคลือบลงเล็กนะคะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกใหม่ที่มากดติดตามใหม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขุนแผนนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ ต่อมา ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง นี่ด้านหลังนะคะ เป็นพระเลี่ยงนะคะ กรุช้างดำเชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ สายเชียงใหม่นะจ๊ะ ในฐาน รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ต่อมารายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นพระปิดตานะจ๊ะ เนื้อเก่าๆนะคะ พระปิดตาก็มีหลากหลายมากเลยนะคะพี่ๆ นะคะจะส่องให้ดูเนื้อนะจ๊ะพี่ๆ เพราะฉะนั้นก็ พิจารณาให้ดีนะจ๊ะก่อนปิดนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะพระปิดตา รายการที่ยี่สิบสี่ก็ยังอยู่ที่พระปิดตานะคะ เนื้อเก่ามากองค์นี้เนื้อสวยค่ะ ตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ๆองค์ที่ปิดแน่ๆพี่ๆต้องระบุ อี พี ให้ให้ อี พี แล้วก็หมายเลขนะจ๊ะให้ถูกต้องนะคะ ตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านหลัง รายการที่ยี่สิบสี่นะคะพระปิดตารายการที่ยี่สิบสี่ สองร้อยห้าสิบค่ะต่อมารายการที่ยี่สิบห้าค่ะพระปิดตาเช่นกันนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะ ติดทองเก่านะคะพี่ๆองค์นี้สวยมากนะคะ นี่จ้ะด้านหลัง รายการที่ยี่สิบห้านะคะสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะพระปิดตานะคะติดทองเก่าด้านหน้านะคะ นะจ๊ะต่อมาหมายเลขที่ยี่สิบหกนะจ๊ะก็ยังเป็นพระปิดตาค่ะติดทองเก่าด้านหน้าเช่นกันนะคะด้านหลังมีกับยันกระบองไฟแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆ ดูไม่ทันนะคะสามารถย้อนดูคลิปได้นะคะหรือจะแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมก็ได้นะจ๊ะไม่ปิดภาพไม่เป็นไรค่ะพี่ๆแอดไลน์ทักทายกันก่อนได้นะคะ เผื่อวันไหนถูกใจจะได้ปิดทันนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบหกค่ะสองร้อยห้าสิบบาทต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพระรอดนะคะ เนี่ยค่ะพระรอดนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ด สองร้อยห้าสิบจ้ะต่อมารายการที่ยี่สิบแปดค่ะเหรียญหลวงปู่สุขนะจ๊ะ เก่าอยู่นะคะพี่ๆนี่ไม่ได้เลี่ยมนะคะ ด้านหลัง ตามนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆตามนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะเป็นรูปหล่อนะคะวัดสุทัศน์จ้ะพี่ๆนี่สวยนะคะเก่าด้วยเป็นอ่าเป็นพระพิมพ์พิมพ์ <laughs> ขออภัยนะคะเป็นพิมพ์พระประจำวันนะคะพิมพ์พระประจำวันค่ะ ด้านหลัง นะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการที่ยี่สิบเก้า สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมารายการที่สามสิบองค์นี้เก่ามากๆเลยเป็นพระร่วงนะคะ นี่ เป็นพระร่วงแบบอ่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบนั่งอะค่ะพี่ๆแม่ค้าเรียกไม่ถูกนะคะต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะเนื้อชินนะคะเนื้อชินเก่าๆค่ะพี่ๆ นี่นะคะ เก่ามาก ด้านหลัง นี่นะคะใต้ฐาน รายการที่สามสิบนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมาเลยค่ะสามสิบเอ็ดรายการสุดท้ายลูกอมมาอีกแล้วนะคะเนื้อผงนะคะด้านในเป็นลูกอมเนื้อผงนะจ๊ะ มาพร้อมกรอบสเตนเลสแต่ อ่าลูกนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะเจ้าของเดิมท่านก็ เอ่อจำไม่ได้นะแม่ค้าถามมามันจำไม่ได้เพราะว่าเอ่อสะสมไว้นานแล้วคล้ายๆแบบว่าได้มาจากอ่าเพื่อนอีกทีอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เนี่ย ไม่ทราบหลวงพ่อด้วยนะคะไม่ทราบที่ด้วยด้านหนึ่งนะคะ เนื้อเก่าอยู่ละค่ะแล้วก็ติดทองนะคะ นะคะประมาณนี้เลยล่ะค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะสำหรับลูกอมนะคะ ผ่านไปอีกหนึ่ง อี พี นะคะพี่ๆวันนี้แม่ค้าอาจจะพูดเร็วไปบ้างต้องขออภัยนะคะเพราะว่าบางทีแม่ค้าก็งานเยอะมากเลยนะคะแต่ก็อยากมาลง อี พี ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ลงเดี๋ยวพี่ๆก็ถามอีกหายไปไหนเนาะบางทีแม่ค้าก็มามาหายหายก็ต้องขออภัยกันนิดนึงนะคะก็ขอบคุณพี่ๆที่ไม่ลืมแม่ค้าเลยแล้วก็อ่าทักทายหาแม่ค้ากันอยู่เป็นประจำนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมค่ะสอบถามแม่ค้าอย่าลืมระบุหมายเลขนะคะถูกใจถึงปิดไม่ถูกใจก็ผ่านนะจ๊ะพี่ๆชอบปิดไม่ชอบผ่านอันนั้นค่ะไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ